ในการที่จะเซอร์ไพรส์อาจารย์
มอบความสุข
สาว เดี๋ยวเราไปอวยพร
ใช่โอ้โห อันนี้จะเป็นงานของนักเรียนนะครับ มีมีไอมีไม่มีอะไรเลย
ครับผมและวิธีการส่งงานผ่าน เว็บ Padlet นะครับซึ่งจะเป็น เว็บนะครับในการนำเสนอผลงานทั้งหมดนะครับให้เรากดไปที่ลิงก์นะครับเมื่อเห็นลิงก์นะครับเราจะเห็น หัวข้อชื่อว่า Music of Card นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเห็นเฉพาะคนที่ได้รับลิงก์นะครับในห้องนี้นะครับ เมื่อเราได้รับลิงก์ปั๊บกดที่เลขบวกตรงกลางนะครับเห็นไหมครับจะขึ้นชื่อเรื่องให้เราเขียนนะครับ ใส่สามารถใส่รูปภาพสามารถ แทรกไปได้เลยนะครับในที่นี้นะครับคุณครูก็อาจจะลองเขียนชื่อดูนะครับอ่า แล้วก็กดบวกตรงนั้นไปนะครับเพื่อเพิ่มรูปภาพนะครับ เลือกสักหนึ่งรูปภาพนะครับในการนำเสนอ นะครับว่า เรามีรูปภาพอะไรนะครับรอเปอร์เซ็นต์ในการอัปโหลดนะครับ ลองดูครับคุณครูกดเลือกไปแล้วนะครับเป็นรูปนางรำนะครับอ่า นะครับแล้วก็อาจจะใส่คำบรรยายใต้ภาพนะครับอ่าใส่ชื่อนักเรียนก็ได้ในการส่ง นะครับ จากนั้นกดเผยแพร่นะครับมันก็จะไปขึ้นในหน้าของแกลเลอรี่รวมนะครับเป็นอันว่าส่งงาน นะครับครบใครขึ้นอย่างนี้แสดงว่าผ่านนะครับ